ล่ารักมาเฟียตอนที่27ผู้ผาถึงเครียด ในที่สุด ลูกตาลก็รู้จนได้ว่าเขาเป็นลูกน้องของมาเฟีย เมื่อก้องเกียรติมาที่นี่ เขาคิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าเจ้านายมาหาเขาถึงที่นี่ เมื่อความลับแตกก็ไม่จำเป็นต้องปิดบัง ผู้ผาก็เลยแนะนำให้ทั้งมะม่วงแล้วก็ลูกตาลได้รู้จักกับก้องเกียรติอย่างเป็นทางการ เมื่อก้องเกียรติรู้ว่ามะม่วงไม่ได้เป็นแฟนกับภูผา ก็ถึงกับจี๊ปากเล็กน้อย มะม่วงพยายามบอกเขาหลายครั้ง ไม่ใช่พยายาม บอกต่างหากว่าไม่ได้เป็นแฟนกับภูผา แต่เขาไม่เชื่อเองทำสิ่งแย่ๆกับมะม่วงไปตั้งเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำตอนนี้เริ่มที่จะเครียด มะม่วงมองเขาอย่างไม่เป็นมิตรนัก ส่วนลูกตาลก็มองเขาอย่างระแวง ลูกตาลกลับเป็นแฟนของซีเจ แล้วแฟนของศัตรูก็นั่งอยู่ตรงหน้า จะทำอะไรมันก็ไม่ได้ มันลำบากใจไปหมด โดยเฉพาะตัวแสบที่จ้องหน้าเขาอยู่ อย่างมะม่วง แต่มันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละ ที่จะทำให้ซีเจต้องทุกข์ทรมาน ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะใช้ลูกตาลเป็นเครื่องมือยังไงดี ผู้ผายังคงกังวล เห็นสีหน้าของเจ้านาย เขาก็อดกลัวไม่ได้ ใจมันยังหวั่นๆเพราะเขารู้นิสัยของผู้เป็นเจ้านายดี เขาให้ลูกตาลกับมะม่วงออกไปก่อน เพราะมีเรื่องจะขอร้องกับก้องเกียรติ จะขอก็ขอนะตอนนี้ ตอนที่ยังมีโอกาส ให้ก้องเกียรติรับปากว่าจะไม่ทำอะไรทั้งมะม่วงและลูกตาล แต่ก้องเกียรติก็รับปากง่ายดายเสียเหลือเกิน จนเขาไม่อยากจะเชื่อ นี่นายไม่เชื่อฉันเหรอ เชื่อครับเจ้านาย ฉันจะไม่ทำร้ายน้องของนาย แต่ถ้านายคิดหักหลังฉันแล้วก็ สักคนก็จะไม่เหลือให้นายได้เห็นหน้า ผมไม่เคยคิดทรยศ หรือว่าจะทำผิดกับคุณก้องเกียรติเลยนะครับ ก็ดี คราวนี้ต่อไป ฉันจะมาที่นี่บ่อยขึ้น มาที่นี่ ใช่ ฉันจะมาไม่ได้เหรอ มาได้ครับ แต่ที่นี่มันก็ไม่เกี่ยวกับงานของผม ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าไม่อยากให้น้องรู้เรื่องเกี่ยวกับงานของผม ก็ตรงดี เอาแบบนั้นก็ได้ แต่นายต้องไปอยู่ที่บ้านของฉัน ถ้านายตกลงตามนี้ฉันก็ตกลง ทำไมต้องไปอยู่บ้านเจ้านายล่ะครับ ในเมื่อนายไม่อยากให้ใครรู้ ก็ไม่ควรมีคนรู้ตั้งแต่แรก ถูกไหม มันคงไม่ใช่เหตุผลนี้หรอก เหตุผลจริงๆของก้องเกียรติ คือต้องการให้มะม่วงไปหาภูผาที่บ้านของเขาต่างหาก เป็นทางเดียวที่จะทำให้มะม่วงหรือไม่ก็ลูกตาลไปที่บ้านของเขา เมื่อตกลงกันได้ภูผายอมก้องเกียรติก็กลับ ภูผา คุยกับน้องๆเรื่องนี้อีกครั้ง ทำให้ลูกตาล เป็นห่วง แต่ก็คงขัดพี่ชายไม่ได้ ภูผา เก็บข้าวของออกไปจากบ้านในวันนั้นเลย ทำให้มะม่วงและลูกตาล ถึงกับถอนหายใจออกมา เพราะกังวลมาก กลัวเกิดเรื่องร้ายกับภูผา ทำไมแกไม่ห้ามพี่ภูผาวะ คิดว่าจะห้ามได้เหรอ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยไว้มะม่วง มันคงไม่มีอะไรหรอก ในก้องเกียรติร้ายก็จริงอะ แต่ก็ชั่วมาก หวังว่าคงไม่ทำร้ายลูกน้องตัวเอง แกว่างั้นเหรอ ไอ้มะม่วง คงไม่หรอก เดี๋ยวฉันจะช่วยพูดกับเขาอีกที เฮ้ยสนิทกันขนาดนั้นเชียว ก็ไม่สนิทหรอก หมอนี่ตัวอันตราย อย่างที่ซีเจเตือนนั่นแหละอยู่ห่างไว้เลยนะลูกตาล อ้าว แล้วแกจะไปคุยกับเขา ถ้าเจอ เพราะฉันเองอ่ะ ก็เกือบจะแย่เพราะหมอนี่มาตั้งหลายครั้ง เขาทำอะไรแกเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรแค่เกือบเท่านั้นแหละ แค่เกือบเหรอ งั้นแสดงว่าถ้าเขามีโอกาสเขาก็จะทำร้ายแกใช่ไหม แล้วอย่างนี้ฉันจะเหลือเหรอ หวังว่าเขาคงไม่ใช้ฉันเป็นเครื่องมือทำร้ายซีเจหรอกนะ เฮ้ยไอตาล ฉันว่าก้องเกียรติไม่น่าจะดึงแกเข้ามาเกี่ยวนะเว้ย ถ้าทำอ่ะมันก็ไม่ใช่คนแล้ว แต่ฉันก็แอบกลัวนะไอ้ม่วง แกไม่ต้องกลัว มีฉันอยู่ทั้งคน ฉันไม่ปล่อยให้หมอนั่นทำอะไรแกหรอก ขอบใจนะ พูดยังไม่ทันขาดคำ ก้องเกียรติก็โทรหามะม่วง มะม่วงถึงกับเลิ่กลั่ก มองหน้าของลูกตาล อะไรแกก็รับสายสิ ไอ้หมอนั่นโทรมา ใครอะ ก้องเกียรติ เอาไงดีวะ แกไม่ต้องรับเลยไอ้ม่วงแกไม่ต้องรับ เอางั้นเหรอ มะม่วงตัดสินใจไม่รับสายของก้องเกียรติ แล้วปิดเครื่องไปเพื่อความสบายใจ แต่คนที่หงุดหงิดก็คือก้องเกียรติ อะไรวะ ไม่รับสายฉันเหรอ กล้ามากนะกล้ามาก ไอ้ชัย ไอ้ชัย ชัยได้ยินเสียงผู้เป็นเจ้านาย ก็รีบตรงมาหาเจ้านายในห้องทำงาน เขาเพิ่งออกมาจากห้องของภูผา หลังจากที่เดินไปส่งภูผาที่ห้อง และตรวจดูความเรียบร้อย ห้องภูผาอยู่ข้างๆเขาเพราะเขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย เมื่อเห็นสีหน้าของเจ้านาย เขาเองเครียดแทน เกิดอะไรขึ้นครับเจ้านาย หรือว่า ไม่ต้องเดา ยังไงแกก็เดาไม่ถูกหรอก งั้นมีเรื่องอะไรครับ แกไปพาตัวของมะม่วงมาที่นี่ที ฮะ เจ้านายจะให้ผมไปจับมะม่วงเหรอครับ ใช่ แล้วต้องเดี๋ยวนี้ด้วย เมื่อชัยค้านผู้เป็นเจ้านาย เพราะยังไง มะม่วงก็เหมือนน้องของภูผา ถ้าทำกันถึงขั้นนั้นก็เหมือนทำร้ายจิตใจ ของภูผามากเกินไป ทำให้ข้องเกียรติถึงกับเครียด อะไรวะ ไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ แล้วเจ้านายจะจับมะม่วงมาทำไมล่ะครับ ก็มะม่วงไม่ยอมรับสายฉัน ไม่ยอมรับสาย ใช่ แค่ไม่รับโทรศัพท์ก็จะส่งคนไปจับ ทั้งๆเพิ่งจะมาจากบ้านเขาแท้ๆ มีอะไรก็ไม่คุยซะแต่ตอนนั้น เจ้านายของเขาถ้าจะเป็นเอามาก แต่ก็ยังดีที่เจ้านายยอมฟังเหตุผลของเขา เพราะอย่างน้อยๆก็ควรเกรงใจภูผา เจ้านายของเขาสงบลง หลังจากที่เขาเป็นฝ่ายโทรหามะม่วงเอง จากที่สงบสงบก็ปะทุขึ้นมาอีก พอมะม่วงปิดเครื่อง เขาจะโทรติดได้ยังไง หลังจากนั้นไม่นาน เจ้านายก็ฟาดหัวฟาดหางอยู่ในห้องทำงาน โดยเขาต้องลี้ภัยออกมาข้างนอก ภูผาแปลกใจเมื่อเห็นเขา อะไรของนาย วิ่งหน้าตาตื่นเลย เจ้านายเป็นไรหรอโมโหใคร ไม่มีอะไรหรอกภูผา เจ้านายก็อารมณ์เสียอย่างนี้ประจำ มันก็เป็นอย่างที่ชัยว่ากองเกียรติเป็นคนอารมณ์ร้อน เขาไม่อยากให้ภูผาถามมาก ก็กลัวว่าจะเผลอพูดเรื่องของเจ้านายกับมะม่วงไป และกะจะพูดเรื่องของตัวเอง เหมือนภูผาจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไร ก็เดินหนีไปซะดื้อๆส่วนคนที่เดินงุนงานอยู่ในห้องทำงานอย่างก้องเกียรติ ก็ได้รับโทรศัพท์ของมะม่วง มะม่วง แอบโทรมาหาก้องเกียรติเพราะกลัวว่า ก้องเกียรติจะพานแล้วทำร้ายภูผา โทรมาได้สักทีสินะ หนีฉันทำไม ฉันไม่ได้หนี นายต่างหากล่ะ โทรมาทำซากอะไร โทรมาทำซากอะไร กล้าพูดกับฉันอย่างนี้เหรอ ทำไมจะไม่กล้าเล่า นายอย่าคิดจะมาข่มฉันอีกนะ ฉันไม่ยอมนายแล้ว ฉันจะแจ้งตำรวจจับนาย ช่างกล้าเหลือเกินนะ แน่จริงก็แจ้งเลยสิ อาจไม่ใช่ฉันหรอกนะ ที่จะถูกตำรวจจับ นี่นายหมายความว่ายังไง ก็รู้ๆอยู่ว่าคนอย่างฉัน ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ตำรวจพวกนั้นอ่ะจะทำอะไรฉันได้ หลักฐานอะไรก็ไม่มี จะแจ้งข้อหาอะไรไม่ทราบ กับขังหน่วงเหนี่ยว อนาจาร ฉันเนี่ยนะ ใช่ ฉันทำอะไร เพราะคนที่ แก้ผ้าให้ฉันดูน่ะ น่าจะโดนข้อหานี้มากกว่านะ นายมันเร็ว เร็วเหรอเพิ่งจะรู้เหรอ แต่มันก็คุ้มอยู่นะ ผิวขาวขาว ติดว่าที่ผอมไปหน่อยอ่ะ หัดกินให้เยอะๆหน่อยนะ ฉันชอบอวบๆแบบเต็มไม้เต็มมือน่ะ อีกองเกียรติอีลามก ไอจิตวิปริตไอ้อะไรต่อไอ้อะไรไม่รู้ ยืดยาวไปหมด ก้องเกียรติจึงต้องขยับโทรศัพท์ออกห่างจากหู เพราะเสียงของมะม่วงดังมากจนแสบแก้วหูไปหมด จากนั้นสายก็ถูกตัดไป เมื่อถูกด่าก้องเกียรติก็อารมณ์ดี ผิดกับมะม่วง ที่อารมณ์เสีย ตอนนี้ซีเจมาที่บ้าน กำลังคุยกับลูกตาลอยู่ โชคดี ที่ซีเจ มาช้าถ้ามาเร็วกว่านี้ คงได้เจอกับก้องเกียรติแน่ รวมถึงภูผา ทางลูกตาลที่นั่งคุยกับซีเจ ก็เริ่มเครียด ซีเจจะไปดื่มกับเพื่อนที่ผับคืนนี้ และชวนลูกตาลไปด้วย ลูกตาล รู้สึกอึดอัด เมื่อต้องไปเจอกับบรรพต ฉันไม่ไปไม่ได้เหรอ ก็ไม่เป็นไรนี่ ไม่ไปก็ได้ แต่ฉันก็เป็นห่วงนายนี่ งั้นก็ไปด้วยกันสิ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ ฉันกลัวว่านายจะไปพลาดท่าเสียทีผู้หญิงคนไหน ใครจะไปยอม งั้นก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ ชวนมะม่วงไปด้วย ลูกตาลอยากจะให้มะม่วงไปเป็นเพื่อน เพราะเขาคนเดียวก็รู้สึกอึดอัด มะม่วงไม่มีทางปฏิเสธอยู่แล้ว เขาไปพร้อมกับลูกตาล ตอนนี้ผับยังไม่เปิด แต่พวกเขาก็เข้ามานั่งดื่มกันแล้ว ทำให้มะม่วง มองไปที่บรรพตตัวต้นเรื่องที่ทำให้พวกเขาต้องมาเร็วถึงขนาดนี้ ถึงจะอยู่ในห้อง VIP แต่มันก็ เร็วเกินไป ไม่แค่บรรพตน่าจะมีอีก 2-3 คนที่จะมาร่วมด้วย ก็น่าจะเป็น กลุ่มหนุ่มๆมาเฟีย ที่เขาเจอในงานเลี้ยงครั้งก่อน ลูกตาลขอตัวลุกไปเข้าห้องน้ำ ซีเจทำท่าจะลุกขึ้นตาม แต่บรรพตก็ดึงแขนของซีเจเอาไว้ นายจะไปไหน ลูกตาลไปห้องน้ำไม่ต้องตามไปหรอก เดี๋ยวก็กลับมา มาช่วยฉันดูดีกว่าว่าเราจะดื่มอะไรกันดี ซีเจพยักหน้าและนั่งลงตามเดิม ทำให้มะม่วงลุกขึ้น เดี๋ยวฉันจะตามลูกตาลไปเอง มะม่วงพูดจบ ก็รีบเดินออกไปทำให้บรรพตถึงกับมองตาม เพื่อนลูกตาลเหรอ ดูไม่มีมารยาทเลยนะ ไม่เอานะ มะม่วงไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ทำไมถึงพูดอย่างนั้น ก็ดูสิ ทำเหมือนไม่พอใจ ที่ฉันให้นายเลือกเครื่องดื่มกับฉัน ไม่เอาน่า อย่าคิดมาก มะม่วงก็แค่เป็นห่วงลูกตาล นายก็เป็นห่วงใช่ไหม ถึงขั้นต้องตามเข้าห้องน้ำเลย ก็ลูกตาลไม่เคยมาที่นี่ ฉันก็อยากดูแลเขา แค่ไปห้องน้ำยังต้องยกโขยงกันไป ทำให้บรรพตเริ่มหงุดหงิด ยังไม่ทันได้ดื่มอะไรหรือกิน มันก็เริ่มอารมณ์เสียเขาให้แล้ว เอาเถอะ ยังไงคืนนี้ เขาก็อยากทำมันให้ดีไม่อยากให้มันเสียบรรยากาศ กลัวจะถูกมองไม่ดีด้วย ลูกตาลมาเข้าห้องน้ำไม่คิดว่ามะม่วงจะเดินตาม ตกใจเมื่อเห็นเพื่อนเดินบ่นอุบตามมาเป็นอะไรของแก ก็คนที่ชื่อบรรพตนี่ไง แน่ใจเหรอว่าเพื่อนซีเจเนี่ย ใช่เขาเพื่อนกัน แต่มองยังไงมันก็ขัดเหมือนไม่ใช่เพื่อนว่ะ อย่าว่าแต่มะม่วงคิดเลยลูกตาลก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมบรรพตต้องช่วยเพชรยาดาเรื่องซีเจด้วย อันนี้แหละที่มันยังคาใจ เมื่อลูกตาลกลับมารวมกลุ่มกับซีเจตอนนี้พวกเขานั่งดื่มกันแล้ว ยังโชคดีที่ไร้เงาของเพชรยาดา แต่กลุ่มของชัดเจนมากันครบ ถึงแม้บางคนยังคงเจ็บอยู่ แต่ก็มา ชัดเจน ชงเหล้าอ่อนๆให้กับมะม่วงและลูกตาล ทำให้บรรพต ยิ้มออกมาเล็กน้อย งานนี้ใครไม่เมาแต่เขาจะเมา อดไม่ได้ที่จะหันไปมองทางซีเจ ที่โอบเอวของลูกตาลอยู่ตลอดเวลา เมื่อจะกันท่าให้กลุ่มของชัดเจนอยู่ห่างแฟนของตน แต่กลุ่มของชัดเจนมีชัดเจนคนเดียว ที่ไม่ได้สนใจในตัวมะม่วง ส่วนสอนชัยธนาภพและรักชาติจอมเจ้าชู้ ไม่ว่าหญิงหรือชายก็ฟาดไม่เหลือ ทำให้มะม่วง ขยับแล้วขยับอีกจนเบียดลูกตาล ชัดเจนเห็นว่าเพื่อนเริ่มเมาทำให้เขาลุกขึ้น เดินมานั่งคั่นระหว่างมะม่วงกับกลุ่มเพื่อนของเขา เพราะกลัวว่าจะมีเรื่องกันซะก่อนเพราะดูมะม่วงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มะม่วงเหลือบมองชัดเจน ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไร จะถือสายพวกนี้นะมันก็แค่เมา ครับผมเข้าใจมาดื่มผ่านกันมาค่อนคืนชัดเจนกับกลุ่มเพื่อน ก็มีกลุ่มสาวๆมานั่งเป็นเพื่อนส่วนพวกเขาก็เลือกคัดสรรมามีแต่สวยๆทั้งนั้น มะม่วงถึงกับอ้าปากค้าง พอๆกับลูกตาลที่นั่งข้างซีเจ ออกอาการไม่พอใจเมื่อเห็นลูกตาลจ้องสาวๆพวกนั้น เขาเลยดึงตัวของลูกตาล เข้ามาใกล้ อุ้ย ดึงแรงเชียวเจ็บนะ มองอะไร ไม่เคยเห็นเหรอ ถ้าอยากเห็น เดี๋ยวคืนนี้จะให้ดู ดูอะไร ฉันเปล่าดูอะไรซะหน่อย พวกเธอสวยดี ใจโกอกกันทุกคนแบบนั้น คิดไปดูอะไรล่ะ ของฉันก็มีนะ เผลอๆอาจจะใหญ่กว่าด้วย บ้าแล้ว นายต้องเมาแน่ๆซีเจแอบหัวเราะบรรพตเห็นทั้งคู่กระซิบกระซาบคุยกัน ถึงไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน แต่ใจมันก็อดอิจฉาไม่ได้ พอดื่มกันมาจนดึก กลุ่มของชัดเจน ก็เริ่มหายไปทีละคนสองคน บรรพตที่เมามาก ขยับเข้ามาแล้วซบไหล่ของซีเจ เมื่อเห็นทุกคนเมามากแล้วซีเจก็จะกลับ เขากับชัดเจนช่วยกันประคองบรรพต แล้วชัดเจนก็ถูกดันออกไป บรรพตพึมพำด้วยความเมา ทำให้ชัดเจนถึงกับส่ายหัว เมามากขนาดนี้ และไม่ยอมให้เขาเข้าใกล้ซีเจก็ต้องประคองบรรพตไปคนเดียว ในขณะที่บรรพตกอดข้อของซีเจแน่น ซีเจก็เลยต้องอุ้มบรรพตไป ชัดเจนถึงกับเกาหัว แต่ไหนแต่ไรบรรพตไม่เคยเมาขนาดนี้ ทำให้เขารีบบอกให้ลูกตาลและมะม่วงรีบไปที่รถ มะม่วงมองอย่างไม่ชอบใจนักในขณะที่ลูกตาลก้มหน้าก้มตาเดิน แต่พอไปถึงที่รถบรรพตกลับนอนอยู่ด้านหน้าของรถ ทำให้ลูกตาลกับมะม่วงต้องไปนั่งข้างหลัง แล้วซีเจก็ไปส่งมะม่วงกับลูกตาลก่อน เมื่อไปถึงที่บ้านมะม่วง เดินเข้าบ้านไปแล้วแต่ซีเจ ยังยืนคุยกับลูกตาลอยู่ข้างรถ นายไหวนะ ขับกลับไหวหรือเปล่า ไหวสิไม่ต้องห่วงฉันหรอก ซีเจ พูดพร้อมกับจับมือของลูกตาล และจูบบนหลังมือเบาๆซีเจ วันนี้ไม่สนุกใช่ไหม ขอโทษนะ ลูกตาลคงไม่ชอบ ไม่เป็นไรหรอก นายได้สนุกกับเพื่อนๆก็พอ งั้น ฝันดีนะ ซีเจดึงลูกตาลเข้ามาจูบ จูบที่แสนหวานและเนิ่นนาน ทำเอาคนในรถถึงกับนั่งไม่ติด ไม่คิดว่าจะมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ต่อหน้าต่อตาเห็นแล้วมันบาดใจ ก็เลยเคาะกระจก ทำให้ซีเจและลูกตาลพาออกจากกัน แย่แล้วบรรพตเห็นแน่เลย มันก็แค่เมานะไม่เห็นหรอก แต่เขาอาจจะเห็นก็ได้ เห็นแล้วยังไง เมาขนาดนั้นน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว งั้นฉันเข้าบ้านก่อนดีกว่า ทำไม กลัวถูกจูบอีกเหรอ ก็ใช่นะสิ ตอนนี้ฉันเล่นตัวได้แล้วนี่ ลูกตาล นี่คิดจะเล่นตัวกับฉันเหรอ ใช่ ลูกตาลเขินแล้วก็หมุนตัวกลับเข้าบ้านไป ซีเจยืนยิ้ม ก่อนที่จะหมุนตัวขึ้นรถ อดไม่ได้ที่จะหันไปมองบรรพตว่ายังคงหลับอยู่เลยเคลื่อนรถออกไปช้าๆ บรรพตที่แกล้งทำเป็นหลับ รู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นซีเจแสดงความรักต่อคนอื่น